แต่ว่าแล้วส่วนไทยเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะล่าสุดเนี่ยมันมีรายงานออกมานะคะเมื่อวานในการประชุมสหภาพรัฐสภาหรือที่เรียกว่า IPU นะคะซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างรัฐสภาของประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ย ผู้แทนจากรัฐสภาไทยนะคะโดยคุณรังสิมันต์ โรมเนี่ยได้มีการเสนอวาระด่วนนะคะเรื่องของการสร้างความร่วมมือระหว่างรัฐสภาประเทศต่างๆในการร่วมกันปราบสแกมเมอร์ข้ามพรมแดนนะคะซึ่งรายงานก็ระบุนะคะว่าร่างมตินี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากหลายประเทศค่ะ โดยในการประชุมสมัชชาสหภาพรัฐสภาหรือ IPU เนี่ยคือจัดขึ้นที่นครเจนีวาของสวิตเซอร์แลนด์นะคะแล้วก็ ในการประชุม IPU คือมันก็จะมีการประชุมต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะโดยหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือการประชุมของผู้แทนรัฐสภาจากกลุ่มประเทศในแถบเอเชียแปซิฟิกแล้วก็การประชุมอาเซียนบวก3บวก3เนี่ยได้แก่ใครบ้างนะก็ได้แก่จีนญี่ปุ่นออสเตรเลีย โดยรายงานระบุนะคะว่าคุณวันมูฮัมหมัดนอมัทานะคะประธานรัฐสภาเนี่ยในฐานะหัวหน้าคณะผู้แทนรัฐสภาไทยก็ได้มีการมอบหมายให้กับคุณรังสิมันต์ โรมนะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนำเสนอระเบียบวาระเร่งด่วน ร่างข้อมติเรื่องการเสริมสร้างบทบาทของรัฐสภาในการต่อต้านอาชญากรรมทางไซเบอร์ข้ามพรมแดนควบคู่กับการธำรงไว้ซึ่งหลักมนุษยธรรม อันนี้เป็นชื่อหัวข้อของร่างข้อมตินะคะโดยเสนอร่างข้อมตินี้เนี่ยให้เข้าพิจารณาในการประชุม IPU การประชุมของสมัชชาใหญ่ในวันที่ 21 ตุลาคมนี้คือวันพรุ่งนี้ โดยนะคะฝ่ายไทยเนี่ยก็ย้ำเตือนถึงความสำคัญของปัญหานะว่าอาชญากรรมทางไซเบอร์ข้ามพรมแดนเนี่ยคือมันเป็นเรื่องที่มันกระทบต่อคนทั่วโลก รายงานระบุนะคะว่าภายหลังจบการนำเสนอของคุณโรมเนี่ยก็ปรากฏว่าผู้แทนสมาชิกส่วนใหญ่ในห้องประชุมเนี่ยมีการปรบมือสนับสนุนนะคะแล้วก็ที่ประชุมเนี่ยได้พิจารณาและเห็นพ้องต้องกันว่าประเด็นดังกล่าวมีความสำคัญและนำเสนอต่อที่ประชุมสมัชชาเพื่อให้ลงคะแนนรับรองร่างข้อมติดังกล่าวเป็นระเบียบวาระเร่งด่วนต่อไป คณะผู้แทนราษฎรไทยยังได้ดำเนินการหาเสียงสนับสนุนจากคณะผู้แทนประเทศต่างๆจากประเทศในกลุ่มเอเชียแล้วก็แปซิฟิกโดยไทยจีนและกัมพูชาเนี่ยเป็นผู้แทนในคณะกรรมการปรับร่างข้อมติร่วมกันเพื่อนำเสนอที่ประชุมสมัชชาใหญ่เพื่อลงคะแนนเสียงต่อไป โดยการเสนอระเบียบวาระเร่งด่วนดังกล่าวอย่างเป็นทางการแล้วก็ขั้นตอนการลงคะแนนจากชาติสมาชิกทั้งหมดของ IPU เนี่ยก็คือจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะวันอังคารที่ 21 ตุลาคม ซึ่งเป็นวันที่ 2 ของการประชุมใหญ่ โดยจำนวนเสียงโหวตของแต่ละประเทศเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็จำนวนประชากรของประเทศนั้นๆอย่างไรก็ตามค่ะมีรายงานนะคะเป็นรายงาน Exclusive นะคะถึงบรรยากาศใน ที่ประชุมออกมานะคะจากสื่อไทยอย่าง The Nation นะคะเขาก็มีรายงานนี้ออกมาระบุว่าผู้แทนจากจีนเนี่ย ในที่ประชุมนะคะมีการแสดงความกังวลต่อบางถ้อยคำในร่างข้อมติที่ไทยเสนอแล้วก็ขอให้มีการปรับถ้อยคำ โดยบอกว่าคำที่จีนกังวลนะคะในร่างข้อมติที่ไทยเสนอเนี่ยก็อย่างเช่นคำว่าการบังคับใช้แรงงานนะคะ ส่วนกัมพูชาเนี่ยก็ย้ำจุดยืนไปในทิศทางใกล้แบบเดียวกับจีนนะคะแล้วก็มีการเรียกร้องไทยเนี่ยให้กลับมาโฟกัสนะคะที่หัวข้อหลักของการประชุมของ IPU ที่ว่าด้วยการปกป้องหลักการมนุษยธรรมในห้วงเวลาของวิกฤตมากกว่าที่จะไปโฟกัสในเรื่องของอาชญากรรมไซเบอร์ซึ่ง The Nation ก็บอกว่าเป็นจุดยืนนะที่มันแตกต่างจากฝั่งของออสเตรเลียนะคะที่สนับสนุนไทยนะสนับสนุนข้อเสนอนี้นะคะเรื่องของ ร่างข้อมตินี้ของไทยเนี่ยเต็มที่นะคะโดยออสเตรเลียเนี่ยย้ำนะคะถึงผลกระทบของอาชญากรรมไซเบอร์ต่อคนทั่วโลกรวมถึงคนในออสเตรเลียด้วยนอกจากนี้ก็ยังมีฟิลิปปินส์นะคะแล้วก็มาเลเซียเนี่ยที่แสดงจุดยืนนะสนับสนุนการเสนอร่างข้อมติของไทยด้วย แต่ทีนี้พอมีรายงานออกมานะจาก The Nation ถึงเรื่องของ บรรยากาศนะที่มันรายละเอียดต่างๆที่มันเกิดขึ้นในวงประชุมเนี่ยก็ปรากฏว่าทางรัฐสภากัมพูชาเนี่ยวันนี้ได้มีการออกแถลงการณ์นะคะปฏิเสธรายงานของ The Nation โดยบอกว่าผู้แทนฝ่ายกัมพูชาเนี่ยแสดงทัศนคติที่เป็นมิตรต่อฝ่ายไทย ผู้แทนฝ่ายกัมพูชาสนับสนุนต่อร่างข้อมติเรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์ข้ามแดนที่ฝ่ายไทยเสนอ แล้วก็ยังเสนอให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมอย่างสร้างสรรค์เพื่อให้เนื้อหาข้อมติดังกล่าวมีความครอบคลุมมีประสิทธิภาพแล้วก็มีคุณค่าในระดับสากลมากขึ้นด้วย นี่ก็เป็นแถลงการณ์นะจากฝั่งรัฐสภากัมพูชาที่ออกมา ตอบโต้นะคะถึงรายงานของสื่อในไทยต่อประเด็นที่เกิดขึ้นใน วงประชุมนะคะ เป็นวงประชุมย่อยนะคะของ IPU แต่ว่านอกจากเรื่องของสแกมเมอร์แล้วนะคะอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่มันเกี่ยวข้องอยู่กับเรื่องของความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาแน่นอนนะคะมันคือเรื่องของปัญหาชายแดนนะคะข้อพิพาทกันเนี่ยโดยสองฝ่ายจะมีการประชุม JBC นะคะหรือว่าคณะกรรมการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาวาระพิเศษแล้วก็การประชุม GBC หรือคณะกรรมการชายแดนทั่วไประหว่างวันที่ 20 ถึง 21 ตุลาคมนี้นะคะก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้ที่จังหวัดจันทบุรี เมื่อวานเนี่ยคุณนิกรเดชพลังกูลนะคะอธิบดีกรมสารนิเทศแล้วก็โฆษกกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยระบุว่าเรื่องที่จะคุยใน JBC มีอยู่2เรื่องเท่านั้น แบ่งเป็นเรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องที่ไทยจะเอาไปหารือ กับเรื่องที่2เนี่ยเป็นเรื่องที่ไทยจะเอาไปแจ้งให้ทราบ ไปดูเรื่องที่จะเอาไปหารือก่อนนะคะ นั่นก็คือเรื่องของกรณีการลุกล้ำของประชาชนกัมพูชาเข้ามาในเขตแดนไทย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเกิดขึ้นบริเวณบ้านหนองจาน บ้านหนองยาแก้ว จังหวัดสระแก้ว เรื่องนี้เนี่ยจะหยิบเข้าไปหารือในวงประชุม ส่วนอีกเรื่องนะคะที่จะเอาไป คุยแต่เป็นการคุยเพื่อแจ้งให้ทราบเนี่ยก็คือเรื่องของการที่ฝ่ายไทยมีแผนจะสร้างรั้วกั้นแนวเขตแดน ในจุดที่สองฝ่ายเห็นพ้องต้องกันว่ามีเส้นเขตแดนที่ชัดเจน ซึ่งรั้วดังกล่าวเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นนะคะตรงที่บริเวณที่สุดเขตอธิปไตยของไทยเท่านั้น โดยคุณนิกรเดชเนี่ยบอกว่าไม่มีการลุกล้ำนะคะหรือเจรจาใดๆเกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนหรือพื้นที่พิพาท โดยย้ำว่านี่คือขอบเขตของวาระการประชุม แล้วก็จะไม่มีการหารือเรื่องอื่นใดเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปักปันเขตแดน หรือเรื่องของการตีความข้อพิพาท โดยบอกว่าความสำคัญของการประชุม JBC ครั้งนี้เนี่ยอยู่ที่ความเชื่อมโยงกับกระบวนการระดับ GBC เนื่องจากว่า 1 ใน 4 ประเด็นหลักของ GBC ที่ฝ่ายไทยยืนยันเนี่ยก็คือเรื่องของการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดน เพื่อที่จะแก้ปัญหาการรุกล้ำอธิปไตย ซึ่งจะต้องมีความคืบหน้าใน JBC ก่อนจึงจะสามารถหารือใน GBC ต่อไปได้นะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ถูกติดตามกันมาต่อเนื่องนะคะ ก็คือเรื่องของความคืบหน้าในการจัดทำข้อตกลงสันติภาพไทยกัมพูชานะคะว่ามีความคืบหน้าอย่างไรบ้างเนี่ยเพราะว่าทางสหรัฐนะคะทางทรัมป์เนี่ยก็เคยส่งสัญญาณออกมาแล้วนะคะว่าอยากจะมาเป็นสักขีพยานนะคะในการลงนามข้อตกลงสันติภาพไทยกัมพูชาระหว่างที่จะมีการประชุมนะคะอาเซียนซัมมิตที่มาเลเซียด้วย